เพพามาพร้อมกับฝน เปิดรายชื่อพายุลูกที่ สิบห้า พายุโซนร้อนเพพา ไทยร่องมรสุมปกคลุมจนถึงกลางเดือนกันยายนนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพลาชัยทาง Facebook วันศุกร์ที่ ห้า กันยายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนและอาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ รวมถึงการติดตามเส้นทางของพายุโซนร้อนลูกล่าสุด พายุโซนร้อนเพพา ลูกที่ สิบห้า และแนวโน้มร่องมรสุมที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเช็คพิกัดและมาปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพายุโซนร้อนเพพา พายุโซนร้อนเพพาอยู่ห่างไกลจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งพายุลูกนี้มีการอัปเดตเส้นทางเข้ามา จาก อาร์ เอส เอ็ม ซี โตเกียวญี่ปุ่น เป็นพายุลูกที่ สิบห้า ของปีนี้ พายุโซนร้อนเพพา หมายถึงปลา ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นชนิดหนึ่ง ในมาเก๊า ตั้งชื่อโดยเขตบริหารพิเศษมาเก๊านะครับ พายุลูกนี้อยู่ห่างไกลจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยมาก ไม่มีผลกระทบกับบริเวณพื้นที่ประเทศไทย แต่การแจ้งเตือนเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณพื้นที่ประเทศญี่ปุ่น ในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้ ต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการออกเดินทางนะครับ พายุโซนร้อนเพผ่าในขณะนี้ พิกัดอยู่ที่ละติจูด สามสิบสองจุดสาม องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ มุ่งหน้าเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศญี่ปุ่นต่อไป พายุไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย และไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับ เป็นกันบ้างครับในช่วงนี้จากที่แนวร่องมรสุมขยับเลื่อนลงมาเรื่อยๆ จากที่ปกคลุมเหนืออีสานทางตอนบน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนอกจากเหนืออีสานทางตอนบนแล้ว แนวร่องมรสุมขยับลงมา พาดผ่านบริเวณพื้นที่ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน รวมถึงภาคอีสาน และนะครับนอกจากบริเวณพื้นที่ฝั่งบนแล้ว ฝั่งล่างก็จะเริ่มได้รับฝน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ บางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาร่วมด้วยนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ก็ยังคงมีฝนตกหนักเป็นบางจุดบางพื้นที่อยู่นะครับ ดังนั้นก็ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก รวมถึงปริมาณฝนสะสมในบางจุด ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เนื่องจากแนวร่องมรสุมที่พาดผ่าน บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ภาคอีสานทางตอนล่าง ที่ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางในช่วงนี้ ปกคลุมทั้งทะเลอันดามัน ทั้งทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย จึงทำให้คลื่นลมทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางนะครับ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนจะสูงได้มากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ถึงแม้ว่าในด้านของแนวร่องมรสุมได้เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างก็ตามนะครับ แต่ก็ยังคงเป็นบางจุดบางพื้นที่ที่มีความชื้นสะสม ที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้โดยง่ายดายนะครับ แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านรวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ที่ได้ฝนเช่นเดิมนะครับ บางพื้นที่ก็ยังคงรอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรมเช่นเดิม ตามทฤษฎีแนวร่องมรสุมพาดผ่านก็จริงนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมก็จริง การกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้นก็จริงแต่ปริมาณฝนที่ตกจริงก็ยังคงน้อยอยู่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง โอดครวญในหลายพื้นที่เลยนะครับ ในช่วงนี้ยังไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมเลย ฝนที่ตกลงมาในแต่ละครั้ง เป็นฝนเล็กน้อยฝนรินๆไปปรอยๆเป็นส่วนใหญ่ ฝนที่ตกหนักจริงๆ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะตกหนักโดยเฉลี่ยแล้วประมาณเดือนละครั้งนะครับ จากที่แอดมินได้สัมผัสปีนี้ฝนตกน้อยจริงๆนะครับ ฝนที่เคยตกหนัก สามสี่ วันตกหนักครั้ง แต่ในปีนี้ตกหนักนับได้เลยนะครับ เดือนละครั้ง ตั้งแต่เข้าฤดูฝนของปีนี้มาแทบจะนับครั้งได้เลยนะครับว่ามีฝนตกหนักกี่ครั้งแล้ว เพราะฝนโดยส่วนใหญ่ที่ตกก็เป็นฝนเล็กน้อย ฝนรินๆปรอยๆเข้ามาไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมเลยนะครับตกพอให้หญ้าเขียวชอุ่มนะครับ แต่ต้นข้าวเจริญเติบโตไม่ได้ ยังคงแคะแกลนอยู่ อยากเจริญเติบโตนะครับ แต่ไม่มีน้ำในการชโลม ก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ไม่มีน้ำในการหว่านปุ๋ยต้นข้าว ต้นข้าวพยายามที่จะเจริญเติบโต แต่ก็เติบโตไม่ได้ ดังนั้นก็ยังคงแคระแกลนอยู่นะครับ รอแค่น้ำที่จะมาช่วยเติมเต็ม ให้พืชผลทางการเกษตร เจริญเติบโตงอกงามนะครับ แต่ก็ยังคงเป็นฝันแบบลมๆแล้งๆ ฝนโดยส่วนใหญ่ก็ตกบริเวณพื้นที่เดิมๆ พื้นที่ที่ยังไม่ตกก็ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเช่นเดิม เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ขอให้รับฝนโดยเร็วนะครับ และมินจะพามาเช็คพิกัดมาปักหมุดพื้นที่ฝน สิบเอ็ดนาฬิกาห้ากันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ บ้านสวน หนึ่งจุดแปด นครไทย สี่จุดหนึ่ง พิษณุโลก สองจุดหก หล่มสัก สองจุดหนึ่ง เพชรบูรณ์ สี่จุดเจ็ด พิจิตร สี่จุดสี่ หนองบัว สอง หนองไผ่ สี่ วิเชียรบุรี สองจุดสอง นครสวรรค์ สามจุดสอง อุทัยธานี สี่จุดสาม สระโบสถ์ สาม นครราชสีมา สองจุดเจ็ด วงเวียนสระแก้ว สองจุดหนึ่ง ปากช่อง เก้าจุดหก พัทยา สองจุด ห้า ระยอง สิบเอ็ด แกลง ห้าจุดเจ็ด สอยดาว ห้าจุดสาม จันทบุรี ห้าจุดสอง ตราด สี่จุดหนึ่ง ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งจุดเก้า บางสะพานน้อย สองจุดห้า ชุมพร สามจุดสาม สุราษฎร์ธานี สองจุดสาม พังงา สอง ภูเก็ต หนึ่งจุดแปด กระบี่ สามจุดแปด บ้านศาลาด่าน สามจุดหนึ่ง ทุ่งใหญ่ ห้าจุดหก นครศรีธรรมราช หนึ่งจุดหก ชะอวด สองจุดห้า ตรัง หกจุดสอง บ้านคีรีวงศ์ สามจุดห้า สิบห้านาฬิกาห้ากันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่วิเชียรบุรี เจ็ดจุดแปด บำเหน็จนรงค์ ห้าจุดเจ็ด นครราชสีมา สาม นางรอง สี่จุดหนึ่ง สระแก้ว สี่จุดสาม ปราจีนบุรี สี่จุดสี่ คลองตะกลาว ห้าจุดหนึ่ง คลองหาด สองจุดสี่ สอยดาว สี่ วงเวียนสระแก้ว เจ็ดจุดหนึ่ง พระนครศรีอยุธยา สี่จุดห้า หันคา ห้าจุดเจ็ด ห้วยกระเจา แปดจุดสาม กาญจนบุรี เก้าจุดห้า ราชบุรี แปดจุดแปด กรุงเทพมหานคร หกจุดหก สวนผึ้ง แปดจุดหก เพชรบุรี เจ็ดจุดแปด หัวหิน ห้าจุดห้า ทองผาภูมิ หกจุดหก บ้านนาสาร แปด ทุ่งใหญ่ ห้าจุดสี่ ตรัง สี่จุดห้า ปัตตานี สาม ยะลา หกจุดหนึ่ง และนราธิวาส ห้าจุดสาม ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ห้าถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณสุพรรณบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรและสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ